เราได้ยินมาช่วงนี้นะคะ เรื่องของโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่
อืม
และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ
ค่ะ
ที่มาสนับสนุนโครงการนี้ เพราะว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ และสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เดินหน้าพัฒนาระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขค่ะ เป็นระบบที่ข้อมูลต่างๆของผู้ใช้บริการนะคะ จะอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัย เชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพประชาชนบนระบบเดียวกัน แล้วก็คุณหมอคุณพยาบาลก็จะดึงข้อมูลจากที่เดียวกันนะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลตรงกันมีความถูกต้องเชื่อถือได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความปลอดภัยด้วย ถือว่าเป็นการยกระดับการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของหน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศเรานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวง DES นะคะ พร้อมกับคณะทำงานทั้งหมดนะคะ มาร่วมกันเปิดโครงการพัฒนาระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอาจปลัดกระทรวง DES นะคะ แล้วก็นายพุทธพงษ์โนไทยสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็เข้าร่วมงานนี้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
โครงการพัฒนาระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างกระทรวงสาธารณสุข โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือสดช.จริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ 2565 แล้วนะคะ เป้าหมายก็คือการพัฒนาระบบบริหารจัดการข้อมูลสุขภาพของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ทั้งปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ และก็ส่วนกลางให้มันอยู่ในระบบเดียวกัน เอาง่ายๆคือส่วนกลางกรุงเทพ
อืม อืม
แล้วก็ภูมิภาค ปริมณฑลทุกอย่าง รวมกันไว้ในระบบเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกนะคะ รวมทั้งยกระดับการทำงานหน่วยงานรัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยด้วย
ค่ะ
มาพร้อมกับระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ เป็นไปตามมาตรฐานสากล ISO 27001 ค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลหรือถูกโจรกรรม แล้วก็ยังสามารถนำข้อมูลนี้นะคะ มาวิเคราะห์เพื่อวางแผนในการบริหารจัดการด้านการแพทย์ และสาธารณสุขของประเทศไทยได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ และโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่รองรับการขับเคลื่อนนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ที่ต้องเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากโรงพยาบาลภาครัฐ
อืม
โรงพยาบาลเอกชน คลินิกร้านยา ร้านแลบที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เพื่อให้ผู้ให้บริการทางการแพทย์ได้ทราบข้อมูลสุขภาพชุดเดียวกัน แล้วก็ให้การรักษาผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องค่ะ
ค่ะ